ยังไงก็บอกจอดออกก็ได้อยู่แล้วครับทุกคนครับแหมที่ผมอารมณ์ดีในวันนี้นะครับมันไม่มีอะไรมากเลยลมเย็นมาแล้วนะครับทุกคนบอกได้เลยว่าขอต้อนรับสู่อากาศเขาเรียกว่าฤดูหนาวประจำประเทศไทยแล้วกันนะครับทุกคนไม่รู้ว่าอากาศแบบนี้จะอยู่กับตอนนี้ไปอีกนานแค่ไหนนะครับทุกคนครับสิ่งที่ผมอยากจะได้ก็คือที่คิดเอาไว้นะในช่วงต้นฤดูหนาวของประเทศไทยนะผมก็อยากจะไปเที่ยวแถบเหนือซะหน่อยนะครับทุกคนก็ไปกับเพื่อนๆนี่แหละแต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนมีค่าใช้จ่ายนะครับทุกคนครับแน่นอนผมก็เลยจะมาหาคือมันต้องเรียนให้ทราบเท้าความกันอย่างนี้คือไปกับเพื่อนๆนะบางทีมันก็ไม่ได้ต้องออกคนเดียวนึกออกไหมมันก็ต้องหารกันค่าที่พักค่ากินค่าน้ำมันเพราะว่ารถก็ไม่ได้เอาไปแค่คันเดียวเอาไปหลายคันนั่งก็ไม่ได้นั่งแค่คนเดียวมันก็แบ่งๆกันไปแล้วก็หารกันช่วยๆกันออกนะจะค่าทางโดนอีกนะนี่มันก็เลยเป็นที่มาที่ผมจะมารีวิวเกม Farm Invaders ผู้บุกรุกฟาร์มนะครับทุกคนครับขอแบบว่าสกิด feel ต่อมแบบว่าต่างจังหวัดกับเกมตัวนี้หน่อยแต่แค่อันนี้จะเป็นแบบว่า feel แบบหลอนๆนะครับทุกคนครับเป็นแบบว่ามนุษย์อวกาศมาบุกฟาร์มอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนและก็เลยเป็นที่มานี่แหละครับทุกคนที่จะมารีวิวเกมตัวนี้มีสัญลักษณ์ที่ชนะรางวัลเหนียวหนึบและวายพร้อมตัวคูณ คือเกมตัวนี้นะครับทุกคนครับเป็นอีกหนึ่งเกมเลยนะที่น่าเล่นมากๆไปลองหามาเล่นกันดูได้นะถ้ามัวชักช้าดูคนอื่นเขาเล่นไปนะคุยคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้มาหาค่าน้ำมันค่าที่พักแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะไปเที่ยวที่จะเป็นค่าใช้จ่ายมาหาพร้อมกับรีวิวเกมไปในนี้ด้วยกันวันนี้มีเงินอยู่40 บาทเล่นแม่งทีละ40เลย ครับแบบว่าคลิกแบบประชดประชดนะครับทุกคนครับ scatter เดี๋ยวบอกก่อน scatter นะครับตัวยาน UFO เอาแค่3ตัวพอนะครับทุกคนแต่ตอนนี้นะครับยังไงแล้วมันไหลยาวไปอย่างเงี้ยทุกคนเกม bug เหรอรองเท้าบูทคูณ2นี่แหละครับทุกคนเข้าโบนัสวีมันก็จะไหลๆแบบนี้นะครับทุกคนบอกได้เลยว่าเต็มคาราเบลแน่นอนอันนี้เขาเรียกว่าเป็น สินทรัพย์รอบสุดท้ายผมก็เล่นแบบว่าประชดประชดไปเลยนะครับทุกคนก็เลยรีวิวไปให้ดูนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะจนมุมแค่ไหนนะครับเราก็ต้องหวดกับมันไว้นะครับทุกคนและก็มาจริงๆด้วยเงินรางวัลก้อนโต UFO เข้ามาแล้วนี่แหละเป็นที่มาใครเขาบอกทุนน้อยต่อยเบาดูกันเอาเองครับทุกคนครับพอได้ค่าน้ำมันที่จะไปหากับเพื่อนๆมาแล้วเอางี้ใครมีที่พักที่เที่ยวแนะนำแถบเหนือนะทุกคนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับมาแล้วการหมุนฟรีครับทุกคนครับเปลี่ยน UFO เป็นสีทอง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปแพร่มแฟมแรมกับเรื่องที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนๆหน่อยคือช่วงนี้มันเป็นช่วงต้นฤดูหนาวใช่ไหมทุกคนมันก็ต้องไปเที่ยว feel แบบว่า feel เขาหน่อยนะครับทุกคนนี่แหละเขาถึงมีประโยคแบบว่าออกแนวข่าวหักมานะครับทุกคนชอบอะไรวะไม่ชอบเราชอบแต่เขาหรออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมก็จำไม่ได้หรอกมั่วซั่วไปหมดนะครับทุกคนมาอีกแล้วเงินรางวัลก้อนโต บอกได้เลยถ้าบังให้กู้ผมสู้ไม่ถอยแน่นอนนะจ๊ะทุกคนที่พักนะครับผมอะเล็งไว้ว่าคือเพื่อนไปเยอะไงไปกัน10 กว่าคนที่พักมันก็อาจจะแบบว่าหาหลังเดียวไม่ได้หรอกทุกคนแต่ก็บอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันหารกันเราก็ไม่ได้ต้องออกคนเดียวเยอะมากนะครับทุกคนมันก็ยังดีมีเพื่อนดีๆแบบนี้แบบว่าหารกันไม่ได้แบบว่าให้ใครมาใครเอาเปรียบกันเพราะพวกเราไปเที่ยวนานๆทีจะไปเที่ยวนะครับทุกคนและช่วงนี้เป็นช่วงต้นฤดูหนาวสิ่งที่สถานที่ที่จะต้องไปเที่ยวมันก็ต้องเป็นแถบเหนือด้วยว่าทุกคนใครมีที่เที่ยวแนะนำที่ไม่ใช่แบบว่าอารมณ์ feel แบบว่าเพชรบูรณ์หรือเชียงใหม่นี่ผมก็ยังไม่เคยไปนะครับทุกคนครับแต่ก็ถ้ามีที่เที่ยวแนะนำพร้อมแบบที่พักแบบว่าเฟี้ยวๆนะครับทุกคนแบบเหมาะกับการไปเที่ยวแบบว่า10 คนขึ้นนะคอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะทุกคนนะผมเองก็ แถบเหนือเคยไปก็แค่จังหวัดเพชรบูรณ์อ่ะแค่จังหวัดเดียวเองไปตอนเด็กๆอ่ะแต่ตอนโตมาพอได้มาเที่ยวแบบ feel แบบกลุ่มเพื่อนเนี่ยผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะทุกคนนี่แหละครับผมไม่ต้องสงสัยกำไรผมดี ตัววายมาแจกกันแบบว่าเต็มคาราเบลเลยนะครับทุกคนครับเป็นไงเห็นแล้วยังไงการรีวิวแบบว่ามึนๆงงๆฉบับผมใครชอบนะทุกคนนะอย่าลืมกด Subscribe ติดตามได้นะจะไม่ได้ไม่ต้องพลาดคลิปปั่นป่วนแบบนี้นะครับทุกคนวันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับทุกคนครับถือว่าพอได้ค่าน้ำมันค่าที่พักแล้วก็ค่าทางด่วนค่ากินต่างๆที่จะไปหารกับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนนี่แหละพลังส้มระแวงแดงหลอนม่วงไม่ได้นอนเขียวปีนเสาไฟ เกี่ยวอะไรกันครับเนี่ยทุกคนอ่ะไปหามาเล่นกันได้นะครับทุกคนครับ Farm Invader เกม UFO บุกลุกเจ้าวัวหลอนนั่นเองอย่ามองนานเดี๋ยวจะบานปลายครับทุกคนครับและอย่าลืมนะใครมีที่พักหรือที่แนะนำที่เที่ยวแบบเฟี้ยวๆอารมณ์แบบไปเที่ยวหลายคนหลายๆคนได้คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งมากๆเลยอยากรู้ตัวตนต้องทนดูใจฝากเอาไว้ในช่องฟีดด้วยละกันนะจ๊ะ